แม่พี่น้อง สองเสี่ยวพากันเล่น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดของเล่นจุเพิ่นนะ ยังย้ายอยู่เก็บมาเล่น พากันหาสมบัติว่าซะ น้อง แทน พากันหาสมบัติ ได้หมู่เล่น หนาว อากาศหนาว มื้อนี้น้อง แทนเฮาบ่ใส่เสื้อแขนยาวแก้ออก บ่ค่อยมักใส่ น้อง แทนนะพี่น้อง อาหาร อันนั้นคืออาหารแพะเฮา เอาไว้เกือยามมื้อแลงพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ ทั้งฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศ พบพ้อกับช่องน้อง แทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย พู้น พ่อน้อง แทนเพิ่นกำลังขับรถเข้าไป แต่ว่ารถอันนั้นเพิ่นขับบ่เป็น พ่อน้อง แทน รถปั่นนะ อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ย มื้อในป่ามันเขาก็เบิดเลย โล่งเบิดพี่น้องเอ้ย โล่งไปเบิด ผักบุ้งก็งามงามพี่น้อง แต่ว่าเฮาเก็บกินเด้พี่น้อง เก็บกินเพราะผักบุ้งธรรมชาติเนาะ เก็บกินผักนี่พี่น้อง เหลือแต่ผักนี่ ผักนี่บ่ได้เก็บกิน ในกระโถนน่ะก็มี ในกระโถเฮานี่มีอันนั้นพี่น้อง มีต้นหมากเล่น แล้วก็ต้นหมากเล่นเนาะ ต้นมะเขือเทศ แล้วก็ต้นผักอีตู่พี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้นะ อันนี้หมากบวบพี่น้องเอ้ย เออ บ่แม่นหมากบวบ หมากอื้อพี่น้องเอ้ย น้อง แทนเพิ่นเอามาก้าไว้ กำลังออกเลย นี่ นี่กำลังออกเลย น้อง แทนเพิ่นเอามาถิ่มไว้ เพิ่นว่าแม่ แม่สิเอาไปก้า เพิ่นว่าสิเอาไปหว่าน เพิ่นว่า ก็เลยกำลังขึ้นต้นหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้อง เฮาสิเข้าครัวเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาว สิเข้าครัวก่อน กำลังพี่น้อง กำลังตั้งกระทะค่ะพี่น้อง กำลังตั้งกระทะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ด พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำมันเรียบร้อย คั่วมันหอมๆ พี่น้องเนาะ คั่วมันหอมๆ นี่พี่น้อง หมูสับลงไป หมูสับ 50 บาทพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮาสิใส่นี่ นี่พี่น้องค่ะ บ่สิใส่กะหล่ำพี่น้อง เดี๋ยวผัดหมูไปอีกจักหน่อยก่อน จั่งเอาลง หมู 50 บาทพี่น้อง เอาผักลงได้ ว้าว สูตรเฮาพี่น้อง ผัดยามใดนะบ่เคยว่าสิเหลือเด้พี่น้อง บ่เคยเหลือผัด เพราะว่าพ่อ น้องแทนเพิ่นก็มักผัดมักทอดเด้ บ่เคยเหลือ ด้วยการปรุงรสค่ะ ลงไป เทลงไป น้ำมันหอย ตามด้วยรสดีพี่น้อง นัวๆ จักหน่อยพี่น้อง ผงนัวลงไป น้ำตาลลงไป แล้วก็โคเลโคเลวะ <laughs> แล้วก็คาร่นพี่น้อง ตื่มน้ำลงไปได้จักหน่อยพี่น้อง ใส่บักพริกบ่หลาย เพราะว่าบ่ค่อยมักกินเผ็ดพี่น้อง หนึ่งมากกะลูกชายกินนำ น้องแทนเพิ่นมา เพิ่นแบบถ้าผัดผักบุ้งเพิ่นมักกินเด้พี่น้อง ผัดผักบุ้ง ผัดเมื่อวานนี่ก็พากันเก็บผัดเมื่อวานนี่พี่น้อง เอาผักแบบบ่เปื่อยนะพี่น้อง เอาแบบถูกพอดีอมหวานจักหน่อยเนาะพี่น้อง รอเบิ่งรอชมตอนกินพี่น้อง พ่อน้องแทนทอดไข่พี่น้อง เบิ่งสังเกตพ่อน้องแทนทอดไข่เด้อ ไข่สี่หน่วยนะคะพี่น้อง พ่อน้องแทนน่ะทอดไข่ก็ยังบ่อันนั้นเป็นปานใดเด้พี่น้อง เฮ็ดกินนะ เฮ็ดกินเนี่ยยังไม่ถนัดเท่าไหร่ โอ้ ปีนเถิด มันไหม้แล้วทั้งลุ่มมันนะ
สวยไหมนะ
สวยไหมนะ เออ ลูกชายว่าสวยไหมนะ ว่าซะ โอ้
มันก็สวยอยู่ซั่นแล้ว มันสิค่ำบ่แห้งแล้ว
ไม่
พ่อน้องแทนเพิ่นซื้อไข่มานำหลังพี่น้อง ก็เลยทอดให้ลูกชาย
อาจารย์มา
บอกว่ามันเป็นรถในรางอย่างเดียว
สังเกตลมพี่น้อง
แม่เมื่อกี้ยังเล่นไล่อยู่เลย
เต็มถ้วยอะยะพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวพี่น้อง รอพ่อเพิ่นเอาอันทอดไข่ออกมา ไปหาพ่อเร็วๆ ทุญาปะลุงหรือยัง ทุญาปะลุงเร็วๆ
สวัสดีค่ะป้าลุง
สวัสดีครับป้าลุง โอ้ยสบายดีพี่น้องกับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ยกินผักกะเพรา
ไอ้ยหัวแตก
ผั กกะเพรา
แม่ดู
ผักกะเพราทอดไข่พี่น้องมามา หนาวพี่น้องเอ้ยแต่น้องแทนนะบ่ยอมบางครั้งสิกินจะได้
ไข่
โอเค ลมหนาว2 มื้อ 3 มื้อเลยพี่น้องหนาวเฮ็ดงานก็ยากเฮ็ดงานก็บ่มักพี่น้องแม่แทนบ่มักอากาศหนาว
เฮ้ย แม่ดูดิมันอยู่ว่า
มี FC ถามว่า น้องแทนยังบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ยังบ่ได้เข้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้เข้านี่แหละสิเอาเพิ่นมาส่งให้แม่ใหญ่ดำเพิ่นพี่น้องให้เพิ่นเข้าอยู่บ้าน อร่อยไหม นั่นแหละพี่น้องก็เลยสิเอามาส่งให้แม่ใหญ่ดำเพิ่น ว่าสิบ่เอาน้องแทนลงมาอีกแล้ว น้องแทนจะลงมากับแม่อีกไหม อ๋อน้องแทนไม่ลงมาแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ลงมาแล้วพี่น้องน้องแทนน่ะ เพิ่นสิมาอยู่นำแม่ใหญ่ดำเพิ่นเพิ่นว่ากับน้องไก่ทองเพิ่นว่า
เอ้ย
แม่บอกว่าไงแม่บอกว่าให้เอาเสียงลง ปิดเสียงก่อน
อื
โอเครู้เรื่องนะ
ม อืม
เอาแล้ว
อืม ไม่รู้เรื่องจริงๆ
พอ พอ
มันกำลังตก
ทำ เสี่ยวนะเมื่อแล้วพี่น้องป้าของเพิ่นเมื่อแล้ว
มันใช่แต่ว่า ตาไปกินเขา
อ๋อสตาร์ทกินข้าวเหรอ อืม กินข้าวก็ทอดไข่ แซ่บ พอมึงนะทอดแซ่บกินให้หลายพอมึงทอดแซ่บ มากิน หมดแล้วยัง
ดูเลย
ป้อนลูกชายก่อนพี่น้อง แม่คอยกินน้ำลัง อยู่บ้านเฮาก็หนาวเนาะ จักสิแนวใด ปีนี้หนาวดูลีเนาะปีนี้หนาวดูแฮง
แม่มาเร็วนะ
หนาวจนหนาวตลอด 2-3 มื้อหนาว 2-3 มื้อหนาว นี่ก็ห้องก็เห็นแดด มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสายๆ
แม่ดูมันทำแกได้
แกะได้เหรอ โอเค โอเค
เขาบอกบ่เอาหยัง
ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง น้อง แทนเด้อ ยังบ่ทันได้หย่าเด้พี่น้อง ยังสิพากันกินต่อ มื้อเช้านะเฮากินขนมมานี่แหละพี่น้อง ใส่นม ใส่นมน่ะสามก้อนพี่น้อง สามแผ่น สามก้อน บ่แม่นสามก้อนพี่น้อง สามแผ่น ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง น้อง แทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทนเด้อจ้า ป้าลุงขอขอบคุณล่วงหน้า FC ที่เข้ามารับชม